สมมติว่าคุณไปซื้อหนังมาหนึ่งร้านจากร้านไหนก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ร้านเราสมมตินะ สมมติคุณไปซื้อมา แล้วราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูงกว่าหนังทั่วไปแล้วเขาก็บอกว่าเป็นหนังฟอกฝาด ข้อแรกนะคะ ฟอกฝาดเนี่ยมันมีฟอกฝาดที่แบบฟอกฝาด100%ก็คือเป็นการฟอกแบบออร์แกนิก100%เลย กับอีกอันนึงเขาอาจจะมีการแบบว่าผสมอะไรลงไป ที่แบบไม่ได้ใส่สารเคมีอะทุกคนไม่ได้ใส่สารเคมีแต่เขาก็เรียกว่าฟอกฝาดเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่ส่วนผสมจากแทนนิน100%ไม่ใช่ออร์แกนิก100%นะคะ อาจจะทำมาให้เสมือนว่าเป็นฟอกฝาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าฟอกฝาดแท้กับฟอกฝาดแบบนั้นเนี่ย มันดูได้ยังไง คือจริงๆแล้วอ่ะคุณสมบัติหลักๆของฟอกฝาดนะคะ อันนี้เป็นสีแทนนะ ขอบมันจะต้องคมนะคะ คมหมายความว่าอะไร แค่ตัดอ่ะมันก็จะต้องเป็นเงาเงาที่ขอบแหละ แต่ถ้ามันไม่ใช่ฟอกฝาดแบบ100%หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีความเงาแต่มันไม่ได้เงาสวยงามขนาดนั้นนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวดูนะ อันนี้นะ อันนี้เป็นขอบมันนะ อันนี้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวตัดให้ดูกรรไกรไม่ค่อยคมนะอาจจะไม่ครึบเท่าไหร่ ขอบมันจะเป็นเงาเงามันอาจจะเบี้ยวๆหน่อยอ่ะดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ขนาดยังไม่ตัดเลย เห็นป่ะทุกคนขอบมันจะเงาเงาแบบนี้เลย เงาเงาแบบนี้ แล้วสมมติว่า เวลาเราจะทำสมมติเราทำมาเป็นชิ้นงานเสร็จปุ๊บใช่ไหมฟอกฝาดมันต้องดัดน้ำได้ขัดขอบได้ใช่ป่ะอ่ะเรามาขัดขอบกันอันนี้ใช้กระดาษทรายง่ายๆเลย ใช้กระดาษทรายขัดลงไป แบบนี้เงาเงาอ่ะ โฟกัสไหมเอ่ยน่าจะเห็นอยู่เนอะ อ่ะประมาณนี้ แล้วยังไงต่อเอากระดาษทรายขัดเสร็จปุ๊บทุกคนสามารถหาซื้อกำได้กำตัวนี้จะเรียกว่าโทโกโนเล่นะคะ โทโกโนเล่ตัวนี้หาซื้อได้นะ อ่ะประมาณนี้นะทำยังไงก็ง่ายๆเลยทุกคนดิฉันก็จะเอาไอ้ไม้ขัด อันนี้เรียกไม้ขัดขอบ นะ เอาทาไปนี่เนื้อมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะเหลวๆไม่ต้องใช้เยอะนะแตะขึ้นมานิดนึงอันนี้ก็คือแบบดิฉันขี้เกียจมือเลอะนะหรือทุกคนจะมีแบบ cotton bud อะไรก็ได้นะ นี่ดิฉันก็จะทาไปบนขอบ อ่ะทาไปรอแห้งแป๊บนึง รอให้มันแห้ง นะทุกคน งานศิลปะของดิฉันงาน craft เขาเรียกว่างาน craft นะคะ เดี๋ยว เราปิดกำก่อน อ่ะเมื่อกี้เราทิ้งไว้แล้วนะ เรามาขัดกันดีกว่า มันก็พอจะแห้งแล้วนะ เดี๋ยวจะขัดให้ดูว่าขอบมันจะเงาประมาณไหน นี่ ก็จะเงาเงาแบบนี้ เนี่ยคือฟอกฝาดหนังฟอกฝาดหรือหนังฟอกออร์แกนิกหรือหนังฟอกธรรมชาติ หนังฟอกฝาดที่แท้จริงเนี่ยที่100%เลยเนี่ยมันจะขัดขอบขึ้นง่ายมากๆเลย มันจะขัดง่ายมาก มันจะขัดแบบเนี่ยดิฉันก็ขัดแบบเสื่อมๆมาทาแล้วก็ขัดเลย มันจะขึ้นเงาง่ายมาก แต่ถ้าหนังฟอกฝาดที่เขาบอกมาว่าเอ้ยเป็นหนังฟอกฝาดนะ แต่มันแบบไม่ได้100%ไม่ได้ออร์แกนิก100%อ่ะ อาจจะมีอะไรผสมอยู่บ้างแต่ไม่ใช่สารเคมีอะไรเงี้ย มันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมานะ เดี๋ยวนี้ มันก็จะขัดขอบแบบก็ขัดได้แหละ แต่มันอาจจะไม่สวยคมเท่าฟอกฝาด100%เนาะ เพราะจริงๆฟอกฝาด100%เนี่ยให้นึกไว้ก่อนเลยว่าราคาแพง ถ้าฟอกฝาดก็ต้องราคาแพงอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งคือใช้ออร์แกนิก ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ 100%ใช้สารสกัดจากธรรมชาติคืออะไรจากเปลือกไม้จากแทนนินเขาเรียกว่าแทนนิน สารสกัดจากเปลือกไม้เรียกแทนนิน 100%แพงอยู่แล้วสองคือมันใช้เคมีไม่ได้ มันก็ต้องรอแบบว่าใช้ระยะเวลานานกว่าถูกไหมกว่าพวกแบบสารสกัดพวกแทนนินพวกนี้มันจะซึมเข้าไปในตัวหนังก็ต้องแช่ไว้ กว่าเราจะทำสีได้ กว่าเราอะไรก็ต้องรอแห้งรออะไรก็คือระยะเวลามันจะยาวนานกว่านะทุกคน มันจะใช้เวลานานกว่าพวกหนังแท้ที่ฟอกแบบสารเคมี สารเคมีคือเอาลงไปกัดเลย เสร็จปุ๊บออกมาตากปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำสีปุ๊บปุ๊บพ่นสีแห้ง จบแค่นั้น แต่ว่าตัวเนี้ยให้คำนึงไว้ก่อนเลยว่าหนังที่มีราคาสูงอ่ะมันคือหนังแบบนี้เรียกว่าหนังฟอกฝาดนะคะต้องพูดให้ทุกคนเข้าใจก่อน เพราะว่าทุกวันนี้บางทีเรื่องหนังแท้อะทุกคนยังแบบ มันเป็นตลาดที่มันแบบเล็กๆเนาะมันไม่ใหญ่มากเนาะบางทีบางคนก็ไม่เข้าใจนะ บางคนแบบเห็นกระเป๋าคิดว่าเฮ้ยนี่หนังแท้หรอหนังอะไรอย่างเงี้ยเออมันหนังแท้บางทีนะเราร้านเราขายหนังแท้หมดนะ แต่บางทีคนมาหาหนัง PU ก็คิดว่าร้านเราที่มัดมัดเอาไว้มันเป็นหนัง PU นะจริงๆเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันไม่ได้ผิดอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนนะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย คม เงา ง่าย เห็นปะดิฉันขัดได้คุณก็ต้องขัดได้ <laughs> ง่ายมาก อันนี้คือเรียกว่าการขัดขอบนะคะ คุณไปทำเป็นสินค้าแล้วคุณก็ขัดขอบเอานะ ไม่ต้องใช้สีทาขอบก็ได้ สวยเก๋มากแล้ว